สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆมากินแกง นี่ค่ะ แกงหัวไชเท้านะคะแกงส้มหัวไชเท้านะคะ ใส่ปลากระป๋องบ้านเขานะคะนี่ ใส่ปลากระป๋องค่ะ ดูเข้มข้นนะคะดูเนื้อปลากระป๋องปลากระป๋องบ้านเขามันก็จะมีเป็นพวก มันมีหลายยี่ห้อนะคะบางครั้งก็ใส่ บางยี่ห้อก็ใส่ข้าวโพดไปด้วย แล้วก็ ใส่พริกไทยด้วย แล้วก็ใส่ปาปริก้าสดหั่นไปนะคะ นี่ก็ เราก็ใส่นี่ค่ะเนื้อชิ้นเนื้อปลากระป๋อง เบื่อกับข้าวนะคะ ก็เลยหากินอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ นี่ค่ะ ปลากระป๋องบ้านเขานะคะ ก็ปกติเนี่ยเราก็ใส่พริกแกงไปแล้วไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะคะ ใส่พริกแกงแล้วหัวกระชายเราก็ไม่ต้องเอามาใส่ก็ได้เพราะมันอยู่ข้างในในพริกแกงส้มแล้วนะคะ ถ้ามาทุบใส่หน่อยก็ดีแต่ว่าใส่แล้วมันก็จะ เผ็ดไปหน่อยนึงนะคะ ก็นี่นะคะ อยากเห็นปลากระป๋องบ้านเขานะคะ นี่ค่ะ กระป๋องแบบนี้นะคะแบนๆ ก็กี่ร้อยกรัม ก็ไม่มีปลากระป๋อง บ้านเราก็ใช้กับปลากระป๋องนี้ก็ได้นะคะเนี่ย แบนๆนะ น่า กินได้นะกินได้ อันนี้ก็รส อะไรนะ รส พริกไทยนี่พริกไทยนะพริกไทยแล้วก็มี อะไรนะ อันนั้นบ้านเราอะ แมงลักเหมือนแมงลักบ้านเรากะเพราบ้านเรานะคะ นี่กะเพราบ้านเรา ใส่ด้วย ค่ะ นี่ก็ขออนุญาตไปกิน อาหารเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ